เอาละครับตอนนี้ก็อยู่กับ Devil May Cry นะครับผมอยู่ใน part ที่2นะครับผมโอเคท่านผู้ชม จาก part ที่แล้วนะครับเราก็ น่าจะไม่เคลียร์มั้งหรือว่าเคลียร์แล้วหรือเปล่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เราต้องเข้าลิฟต์นะครับผม นะครับแล้วกดลิฟต์ขึ้นบนนะครับกดลิฟต์แล้วก็ขึ้นบนนะครับอย่ามองบนนะครับผม เอ้าทางมาจากไหนวะ นี่ก็ได้เหรอโอเคได้ก็ได้นะครับ เราเดินไปตาม ใยสีแดงนะครับหรือเปล่าเป็นใยหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอ้ยประตูนี้เปิดได้ว่ะ
Hey,
เฮ้ยแกน่ะ
think you can block my path, huh?
แกเอง แหละที่ขวางประตูอยู่อะฮะ
As you wish.
ก็ได้ ฉันตอบสนองความปรารถนาที่
I will turn you into a specimen for the archive.
จะอยู่นี่ตลอดกาลให้เองแหมถ้าเป็นพูดนะครับผม ดีนะไม่มีเข่านะครับถ้ามีเข่าเราจะดูเท่กว่านี้นะครับ แฟนทอมนะครับเพิ่งรู้ว่าแฟนทอมเป็นตัวอย่างนี้นี่เอง นะครับ แฟนทอมนะครับ โอเค เลือดตกมีเลือดออกด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน แบบหลบแบบดิจิตอล คลาสซี เลือดสี่หลอด โอ้โห กิ้งมากรอกกระดอดไปนึง เดี๋ยวก่อนขอแปลงร่างดูสิ อีน่า เอามาละยังไงก่อน เออไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับ มีการแบบคูดาว แล้วก็ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวตื่นมาก่อนโอ้ฟาดฟรีเลยเนี่ยโอ้โหแกรกแกรกแกรกนะครับ บอกเชื่อ มาพูดมากนะครับไม่ตายสิบ้าจริง เอ้า อะไรเนี่ยโอ้โหพุ่งนะชิวตีกลับโอ้โหใครวะเนี่ย เดี๋ยว กำลังเท่เลยฮัลโหล เอ้า กระโดด ซับใจ dynamic attack ใครวะเนี่ย หลบแบบ ใครวะ ครัชเอ็นไปเลย combo ระดับนี้ กูก็แปลงร่างเหมือนหรือเปล่าวะเนี่ย
Rest in peace.
ไม่น่าใช่ skill combo ultimate double S ไปเลยนะครับ น่าไงไม่เท่เลยนะครับ
Hey, problem solved. Tell me what's going on.
ฉันจะกลับมาหาสรุปว่ามีเรื่องเลยสินะ นั่นแน่ถ้าเป็น ทั้งเรื่องมีสองคนสินะ
Pay the bill first.
โอ้ย
Remember to use the office name.
นั่นไงล่ะมีการเสบียดถูกอะไรกันน่ะ ดีจังวัยรุ่นสินะ การลงชื่อนะ เอาจ่ายแล้วก็ต้อง ดื่มแล้วก็ต้องจ่ายสินะ แน่นอนครับว่าลงชื่อว่า Y2K นะครับ ตกลงนะฮะ กูจ่ายเลยเนี่ย เอา แป๊บ
Not again.
ฉันเกลียดมัน เกลียดกูเหรอ อ๋อ เกลียดเจ้าหมอนี่หรือเปล่า หรือยังไง งงว่ะ โอ้โห เป็นรูปุ่มปุ๊บ คะแนนรวม 3,500 นะครับ ละเอียดนะ ขอดูหน่อยสิ ถนนที่6 ส่วนกลาง อ๋อ มี สกอร์ให้เราดูด้วยนะครับ ต่อไป ได้รับไอเทมนะครับ โอเค Devil May Cry โอ้โห ดูแค่ป้ายก็น่าจะรู้แล้วว่าเราอยู่บาร์นะครับ ขอบคุณมากเลยนะแต่ข้างหน้าไม่ต้องนะครับ น่าจะมีมาอีกหรือเปล่า เราไปเล่นหรือเปล่า ไม่เล่นดีกว่าครับ ลด 90% เลยนะครับผม ถ้าใคร อยากได้เจ้าหมอนี่ก็เอาไปเลยนะครับ รีบไปเติมซื้อกันเลยนะครับ เพราะตอนนี้ผม ชิลมากเลยนะครับ ชำระบิล นะครับ โอเคนะครับ เจ้าหมอนี่มาจ่ายให้เรานะครับ มันชื่อว่าอะไรนะครับพระเอกของเรา นี่ทำไมต้องโชว์กล้าม อากาศร้อนเหรอ นี่ต้องมีแอคคาราเมล อ่ะ เหรียญหนึ่ง
What is this?
นายคือ
I pay my bills,
ฉันคนไม่ดี เนี่ย
in case you didn't know.
อะไรนะ เอาตลก ผมไม่เข้าใจมุกครับ
Here,
โอ้โห
take this.
แน่นอน แล้ว
For saving my bar.
ขอบคุณที่ช่วยนะ
Good. Let's go kick some demon asses.
เอาไปอีกแล้วอ่ะ
It is a good gun. You should do some maintenance.
พัฒนา เนี่ยน้องหนูสตราตาวุธนะครับ เปลี่ยน
Equip it now.
โอเค แล้วก็พัฒนา
Well, I just have a bit of subterrestrial specter.
เฮ้ย
Time to use it.
อัปเกรดสำเร็จ โอเค ไปหน้าหลัก นะครับ อ้าว เราไม่อัปเกรดให้เราด้วยเหรอ ไม่ได้ภารกิจต่อนะครับ ของเยอะขนาดนี้ถ้ามีคนช่วยหน่อยฉันหน่อยก็ดีนะ ขี้เกียจว่างั้นเถอะ เราภารกิจไล่ล่า
Worry about the hunter mission. I have arranged it for you.
อือฮึ
I also prepared task rewards and progress rewards.
ฉันเตรียมรางวัลภารกิจคืบหน้าไว้ด้วยนะ งั้นเหรอ รับไว้นะครับ มีพิซซ่างั้นรับทั้งหมดเลย พิซซ่านะกำลังหิวเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็มี ของสมนาคุณนะครับ โอเคเราไป ที่หน้าหลัก level up level 13 พอดีนะครับณตอนนี้เราเลเวล15 แล้วนะครับ Offer Level up Chapter ที่ 1 ทั้งหมดมี โอ้โห 14 sub chapter นะครับ เราก็ยาวๆไปนะครับท่านผู้ชมครับนะ กับสำนักงานนะครับ แน่นอนครับเรามาจ่ายเงินแล้วก็เราต้องกลับสำนักงานนะครับ เดี๋ยวขอเดินดูสำรวจ ไม่ได้เหรอ นะครับ มีแค่กองนะครับ น่าชอบ ดึมดำดึมดำเฮ้ยอันนี้ดวงตา คณะอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย คณะหมูกรอบแน่นอนครับเราไม่ไปยุ่งเรื่องคนอื่นดีกว่าเราไปสำนักงานดีกว่าชิลครับ โอ้โหนี่สำนักงานเราเลยเนี่ย โลนลี่ซะด้วย นั่นแน่นะ <laughs> เก้าอี้ตก อะไร แก้ด้วยเขินหล่อนะครับเขินหล่อได้แก้อะไรวะเนี่ย
Guess what I found under the office door?
ถ่ายชื่อว่า อะไรนะ
Utility bill?
ค่า
Tear it.
บินค่าไฟเหรอ
I'm sure you'll be interested.
ฉันคิดว่านายต้องสนใจแน่นอนเอา
Come to the sanctuary, dear brother. I left a special gift for you, Virgil.
Virgil has left his tracks all over the place.
All right. Guess the sanctuary is also involved in this.
Indeed.
เอาเดี๋ยวมันเก่าแล้วเหรอ เอาไปหนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยว โอเค thank you chapter ที่2แล้วนะครับท่านผู้ชม วิหารศักดิ์สิทธิ์นองเลือดนะครับ เมืองถูกจู่โจม จากเหล่าปีศาจ ความเคลื่อนไหวพวกมันดูเหมือนว่า วางแผนมาก่อนแล้ว ไฟอยู่ โดยรอบเสียงร่ำครวญทั่วพื้นที่ พวกมันกำลัง พุ่งไปที่วิหารศักดิ์สิทธิ์ของเมือง สหายเพื่อน พ้อง ก็ร้องข้อความอะไรนะ ก็ทั้งร้องข้อความเป็นที่นั่น อะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือเราต้องไปจัดการนะครับ ที่วิหารศักดิ์สิทธิ์นะครับ เย้ย
Find it now, or I'll destroy you all and do it myself.
น่ารักจังเลยอ่ะ นึกว่า เจ้ ของซ่อนอยู่ที่นี่แหละ หาให้ทั่ว เอ๊ะ เอา มาก็เจอเลยครับ เย้ย อินิกมา ลูกศรคนเจ็บปวด โอเคนิกมาก็นิกมานะครับ โอเค คอมโบระดับ C งั้นเหรอ โอ้ย เอาแห้งหรือยัง เอาตัวนี้ก็มานี่ เอายังไงต่อดีฮะ เดี๋ยวก่อน นี่ กูต้องแปลงร่างเลยไหมเนี่ยแปลงร่างก็ได้อ่ะ เอายังไงต่อดี เย้ยแปลงกลับไม่ด้วยขอบคุณมากเลยนะ เสียงร้องตกใจโอ้โหเอื้อ น่าจะตกใจน่าดูนะครับ โอเคเราไปที่เสียงร้องตกใจกันเถอะนะครับ มีไกด์ให้เรานะครับนี่วิ่งแบบพุ่งพล่านเสียงดังมาจากที่นี่ต้องรีบไปดู แหมเป็นห่วงยาคนอื่นด้วยเนาะ ไหนดูซิ เฮ้อ นะไม่เป็นไรนี่หว่า เอาแล้วมึงแทงเขาได้ไงล่ะ เดี๋ยวโอ้โหแทงตรงท้องน้อยซะด้วย เอ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับเพื่อนรักเพื่อนห่วง อะไรมาเนี่ย นี่ถึงกับเสียบดาบเลยนะครับแล้วก็ให้กูชักมาสินะ ยังไงก็อย่างนั้นแหละ ฉันก็ไม่ได้เทพอะไรนะ แต่มันรู้สึกหยุดไม่ได้สินะ กูเข้าใจเลยจังหวะนี้กูก็หยุดไม่ได้นะถ้าหยุดเนื้อเกมมันไม่เดิน ชิม นี่ต้องให้น้องหนูมานะครับ ชิม โอเคเราก็เรียกกลับมานะครับ นะครับเวลาปลอบเด็กให้เอาผู้หญิงมาปลอบนะครับอย่าเอาผู้ชายมาปลอบนะครับ เป็นความคิดที่ไม่เข้าท่าเลย ที่เราช่วยเขาไม่ได้ ปลอบคนเก่งจริงๆนะ นั่นสิ โฟกัสงานเถอะดูโน่น ไหนดูอะไร โอ้ มีแต่งานงอกดีลากงอกก็เหรอมีคลิปตันด้วยนะโอ้ว้าว ไม้เท้าจอมตะกละ จอมหิวสินะ ไม่มีน้ำยังไงฮะ แรงบีแรงเอ แรงเอสไปแล้ว double S triple S ต้องมาจังหวะนี้ มาจริงซะด้วยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนานเกินนานเกิน เดี๋ยวโอ้โหอีกแล้วเขย่าเขย่าโอเคอ๋อ เอ้ยเกือบตายแล้วมากูเกือบแล้วไหมล่ะ ไปกินกับรากมะม่วงนะลูกนะ ใครลูกวะเนี่ย เรามาก่อนนะครับ เราต้องขึ้นบันไดนะครับผม เก็บไอเทมไปด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวมันมีไอเทมลับไหมอะ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยว สำรวจก่อนแล้วกันนะครับ เราต้องซุกซนกันสักหน่อยนะครับ ฮะ นะครับ Devil May Cry กันเหรอ ผมว่าผมนี่แหละร้องไห้ชิบหายเอ้ยเอ้า อะไรนะ นี่นานอะไรนะ ไปที่นั่นแล้วงั้นเหรอ หยุดฉันที หยุดแบบดีๆแล้วชิบหายนะครับ เดี๋ยวนะ นักล่าปีศาจ สตราวุธที่แนะนำงั้นเหรอเราเปลี่ยนอาวุธได้ใช่ไหม อัปเกรด เพิ่มด่วน อัปเกรด ไปได้ไป16แล้วนะครับผมณตอนนี้นะ โอเคมีอะไรอีกหรือเปล่า เปลี่ยนได้ป่ะมีอยู่อย่างเดียวสินะ พัฒนา อาเร โอเค สำเร็จเสร็จเทเมานะครับอะไรวะเนี่ยเทเมานั้นเล่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมพูดอะไรของผมวะเนี่ย เอ๊ะมีอัปเกรดอีกด้วยเหรอ ไม่ใช่เปลี่ยน โอเคเรามาอัพ skill กันต่อนะครับ อัปเกรดเอฟเฟกต์ อัปเกรดไปเลเวล2อ๋อเรามีพอเยอะอยู่นะครับ อัปเกรดไปก่อน โอเคท่านผู้ชมครับทีนี้ก็ อุ๊ย นะครับเดี๋ยวผมจะพอดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วทีนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ